หลังจากครั้งที่แล้วเนี่ยเราทำอะไรไปบ้างนะ นอกจากว่าปลดล็อกบล็อกมา2ยี่ห้อ แล้ว แหมผมก็นั่งคิดอยู่ว่ากว่าผมจะทำให้ถึงเลเวลตันเนี่ยผมต้องใช้เวลาไปกี่คลิป อันนี้ก็น่าคิดนะมันจะถึง100ไหมวะ น่าจะถึงแหละมั้ง อันนี้เราตันไปแล้วของ Geocop ตันไปแล้วเราจะเอาอย่างอื่นแทนอันนี้คืออะไร อะไรคือลันลันวะ ไหนขอดูรายละเอียดสิ ไม่รู้เหมือนกันรับไปก่อน เผื่อได้อุปกรณ์ใหม่ๆมับ ตอนนี้ มีทั้งหมดกี่ quest นะ มี4 quest มี quest ใกล้ๆ แล้วก็ เอาใกล้ๆก่อนแบตน่าจะเต็มแล้วแหละ อย่าลืมนะครับว่าเรามีอะไรเรามีถึง Mega Factory เลยนะ เรียวขอบหรือบล็อกเหลืองนั่นเอง เรามาหาคนนี้เขาบอกว่าอะไร ครับสวัสดีครับ ว่าไงพี่ อ๋อครับ อ๋อ โอเคครับไปไหนครับพี่ นี่เหรอ นี่เหรอ ความแค่เนี้ย ทำไมมันง่ายจัง
ไม่มีปัญหา
สมแล้วที่เป็นเลเวลเริ่มต้น มับไหนดูซิได้อะไรบ้าง อาวุธยังมีอะไรบ้าง ระหว่างนี้เราก็มาดูว่าเอ๊ะต่อไปมี quest อะไรใน400 กิโลเมตรตามหา กล่อง ก่อนที่จะตามหากล่องสักครู่ มาทำอะไรนี่ มาใกล้มาใกล้มาใกล้ มาใกล้ ขี้เกียจตั้งมาใกล้ ขี้เกียจตั้งเครื่องดูดหลายรอบ มาใกล้ๆเดี๋ยวให้เครื่องมันดูดก่อน ดูดเข้ามาลูก ดูดเข้ามา อะไรเนี่ย อ้าวตายละ เอาว่าแต่ปืนพังหมดเลยเหรอ จริงดิ โหพังหมดเลยปืน ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหาเอาละก่อนอื่นเราจะไปตามหากล่องส่งของซึ่ง อยู่ฝั่งนู้น แป๊บเดียวก็ถึงแล้วไหนดูซิว่ามันจะมีอะไรให้เรา มีศัตรูไหม ไม่มีศัตรู ไหน อุปกรณ์แล้วก็ไม่รู้ต่อไป อยู่คนละฝั่งกันเลยนี่หว่า เดี๋ยวเราจะไปดูอันใกล้ๆก่อนว่ามันมีอะไร แล้วเราจะไปดูฝั่งนู้นว่ามันมีอะไรให้เราบ้าง เฮ้ย เดี๋ยวนะ อะไรเนี่ย ปลดล็อกบล็อกอีกแล้วเหรอ เอาไว้ก่อนดีไหมเนี่ย จะไปทำบล็อกอื่นก่อนได้ไหมเก็บไว้ก่อนเถอะ ยังไม่อยากปลดล็อก เพราะว่า อยากให้มันแบบเลเวลเยอะกว่านี้ก่อนนะ คือแค่บล็อก2ยี่ห้อเนี่ย ยังไม่ถึงเลเวล2เลย เดี๋ยวผมจะเก็บไปทีละอย่าง ขนาดอันแรกของเราเนี่ยฮะ ยังไม่ตันเลย รับเพิ่มคงไม่ดีแน่ โผล่มาทำไมเนี่ย มา ตายไปไว แตกบล็อกเยอะจัง ต่อไป quest นี้อยู่ค่อนข้างที่จะไกลไปนิดนึง ไกลชิบหายเลย ไปเราจะเดินทางไปฝั่ง อะไรอีกแล้วเนี่ย ลงมาบ่อยแล้วเราเนี่ย มา แตกไปอีก ที่ของเยอะจัง มีสัญลักษณ์อยู่ฝั่งนู้น ป่าฝ่าดงอีกแล้ว เออว่ะเรายังไม่ได้ทำเหมืองแร่นี่ว่ะ สงสัยต้องหาที่ปักฐานดีๆแล้วมั้งเนี่ย อะไรเนี่ย อุ้ย เหมือนให้ทำการทดสอบอะไรบางอย่าง มาแล้วพี่ ชืบ อ่าฮะ ใช่แล้ว ทดสอบ limit ครับ ผมใช้เป็น ครับครับ อ่าฮะ ตังไม่พอ แป๊บแป๊บแป๊บพี่ ตังไม่พอ ซึ่งก็ไม่ใช่ปัญหาของเราเท่าไหร่นัก ไหนกลับไปดูซิตังเราพอแล้วนี่ ตังเราพอแล้ว เดี๋ยวกลับไปดูแป๊บ ระหว่างนี้เราอย่าจอดรถให้เสียเวลา ตั้งเสาอากาศ ไม่ใช่ แผงโซลาร์เซลล์ ที่จะชาร์จแบต แล้วก็ซื้อ ไหน อ๋ ตรงนู้น นี่ก็เก็บไปเดี๋ยวของพัง ปั๊บ นี่ขี่ ทำอะไรอ่ะ อ๋อ มีเป้าหมายด้วยเหรอ ว้าว ไปตั้งหลักดีๆว้าว โคตรแม่น คันเล็กบังคับยาก มาแล้ว เพื่อ เป็นไง โอ้ฝีมือที่ไหนล่ะ อ้าวชิบหายละ ชิบหายแล้ว ที่ดูไม่มี เจริญพรละ ตังเหลืออยู่น่าจะซื้อได้ใหม่ เอ้ยซื้อได้จริง มับ ลืมเก็บมาด้วยลืมไป เอาเราไปตั้งไว้ตรงนู้นน่ะ บ้าจริง เอาละขากลับก็ซิ่งไม่ได้เท่าไหร่ละ โอ้ศัตรูก็มี <laughs> มาไม่ได้หรอก ผมอยู่สูงกว่า ข้าสูงกว่าเจ้า ไป ไปว่าอยู่ดีก็ค้าง โอ้ยเยอะเลยนี่หว่า ศัตรูอะไรเยอะแยะ ตกไปมีตายแน่ ครับ อ้อมไก่จัง ไม่ทำทางกลับให้ดีๆตรงนี้วะเอ้ย ชืบมาแล้วพี่ เสร็จแล้ว สวัสดีพี่เบิ้ม พอละเก็บ ก่อนอื่นเลยนะใครมันมากวนเราขณะที่เรากำลังทำ quest มันจะไม่ตายดีอ๋อ มันจะไม่ตายดีมานี่ มาก่อกวนตอนผมทำ quest ได้อย่างไร คุณมาก่อกวนตอนผมทำ quest อะ ผมปล่อยคุณไปไม่ได้แตก ไม่เก็บซากด้วย ปล่อยไว้อะไรเล่น ไปหาที่ปักหลักดีๆดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่เราเคยมาไหม ที่นี่น่าจะตอบโจทย์ได้ดีเลยนะเนี่ย เฮ้ย นี่ไงพื้นที่เรียบ แล้วก็มีร้านขายของ นี่แหละตอบโจทย์ แล้วก็ปักหลักปักฐานที่นี่เลยละกัน ก่อนอื่นเราทำอะไรดีวะ quest เหรอ รับ quest อีกหนึ่ง quest อันนี้อีกหนึ่ง quest อะไรวะ ใครมาเนี่ย อ๋อ ครับพี่ว่าไง ครับ อ๋อใช่ครับพี่ ครับครับใช่พี่ โอ้ ได้เดี๋ยวไปให้พี่ โอเคพี่เดี๋ยวผมไปให้นะ โอเคเจรจาง่ายดี ก่อนอื่นเลยนะ ต้องหาที่ใส่แร่ไว้สักอันก่อน เพราะว่า เราจะไปทำฟาร์มแร่ อ๋อ ที่เก็บแร่ต้องใช้เป็นสีเหลือง ถึงจะเก็บของได้เยอะๆศัตรูเริ่มมาเยอะเนี่ยเดี๋ยวคงต้องสร้างป้อมปืนแล้วมั้ง ไว้กันบ้าน เผื่อเราไม่อยู่บ้าน โอเคแตก เก็บของอย่างมีความสุข ระหว่างนี้ เราก็ทำฟาร์มเอ้ยไม่ใช่ทำฟาร์มฟาร์มหาได้ปะ ทำเหมืองแร่นี่ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์เพราะว่า เราต้องการพื้นที่ ที่มีแร่อยู่ใกล้ๆกัน แล้วตัวนี้คือตอบโจทย์ที่ดีมาก มีแร่อยู่ใกล้กันตั้ง6ก้อน6กองหรือ6หลุมดีน่าจะ6ก้อนแหละ ดีสุดแล้ว ต่อไปเราจะทำอะไรเราจะตั้ง ที่ขุดแร่ และที่ขุดเราอยู่ไหน นั่นสีที่ขุดอยู่ไหน ยังไม่ซื้อหรอ บ้า อ้าวยังไม่ซื้อจริงๆด้วย ตายละขุดแร่ละ400ซื้อมาเยอะๆสายพานลำเลียง ซื้อ นี่น่าจะพอแล้วล่ะเครื่องกัน พอน่าจะพอ โอเค เอ้ยอย่าเพิ่งเก็บเผื่อเกิดข้อผิดพลาด เราจะมาสร้าง เหมืองแร่กัน ตัวนี้น่าจะได้เยอะอยู่แล้วเนี่ยทำมันเล่นไป เราจะให้มันหันมาทางนี้ ทางนี้แหละ มับ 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 ให้มันหันมาหากัน โอเคมับ มับก็ให้ แล้วก็เครื่องขายแร่ เครื่องขายแร่เรา ไว้ตรงไหนดีวะ ตรงนี้แหละ หลายคนคงสงสัยว่าทำไมถึงไม่ใช้เครื่องของ Geocop ใช่ไหม เครื่องเหลืองอะ่ะ ซึ่งราคานะ ตอนนี้ผมซีเรียสเรื่องราคา เพราะว่าตังเรามีไม่พอ ค่อยไปพัฒนาเอาตอนหลัง ต่อไป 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 มับ ต่อไป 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 อันนี้ถึงไหมเนี่ย ไม่ถึงเหรอ อันนี้ละกัน นี่ได้ครอบคลุมดี สวย จะได้ไม่ต้องต่อไปไกลมาก ต่อไป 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 ต่อ อ้าว มับ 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 ใช้แบบนี้เลย อ้าว มับ โอเค แล้วยังไงต่อ เราไม่สามารถทำให้มันว่างเปล่าแบบนี้ได้นะ อย่างน้อยต้องมีอะไรมาป้องกัน ซึ่ง ผมก็วางแผนไว้แล้วแหละ ว่าจะใช้เป็น AI เครื่องของ AI มาตั้งไว้ ไหนอะ หาอะไรมาลองท้องมันไว้ก่อน เอานี้แล้วกัน แล้วก็เครื่อง ปึ๊บปึ๊บ แป๊บหนึ่งนะ อยู่เฉยๆก่อน ขออนุญาต สร้างฐานแป๊บหนึ่ง มันวางคนเดียวไม่ได้แฮะ ไม่ก็แปลกนะมันวางคนเดียวได้ปะ วางผิดซะงั้น <coughs> ผมทำเป็นแนวสูง ปึ๊บ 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 แล้วก็ขยายออก ข้างบนนี้จะใส่เป็น พลังงานโซลาร์เซลล์ อ้าวชิบหายแล้วต่อไม่เป็นไรไม่เป็นไรแก้ไขได้ ตอนนี้มันมืดแล้วหรอมืดไปจังใส่ไปเป็นก้อนแฮะ เล็กตรงออกตรงที่ใส่ที่ เป็นเปลือกไปแล้ววะ เอาฝั่งนี้แล้วกัน เราไม่รู้ว่ามันได้ถึงเท่าไหร่ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ใส่ไว้สัก3ก้อน แล้วก็ที่ฮิวอีก3ก้อน น่าจะครอบคลุมนะหรือเปล่า เราไว้ใจไม่ได้เนี่ย เราไม่ควรปล่อยปละละเลย เจริญพรเออ ผมตั้งอะไรไว้เนี่ย ตรงไหนอะ ผมตั้งอะไรไว้บ้างเนี่ย ไม่นะ โอ้ย ผมลืมเก็บ ที่ชาร์จไร้สาย โคตรสุด ต้องใช้เป็นที่เตียนเนี่ย แต่ใส่ใหม่ก็ได้วะ เราจะรู้ว่ามันครอบคลุมไหม ครอบคลุมดีนะ ไอ้ตรงกลางไม่น่ามีก็ได้เอาออกเอาออก โอเค ที่เหลือก็ใส่เป็น อาวุธคือก่อนจะใส่อาวุธต้องใส่เป็น วางอาวุธ เอาเป็นชั้นเป็นชั้นเลย ต่อไปอาวุธโหมีเยอะแยะ ใส่เป็น อันนี้ใส่เป็นปืนใหญ่อันนี้ ใส่เป็นปืนเลเซอร์ อันนี้ก็ไม่ใส่ปืนเปล่า ต้องมีหน้าและหลัง วางยากเนี่ยอ้าว โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อีกคันหนึ่งเลยมับนี่ มับ มับ มับนี่ เอ๊จะปล่อยว่างๆก็ไม่ได้เนาะ ให้สมกับเป็นป้อมปืนหน่อย ไม่ต้องกลัวเปลืองเดี๋ยวค่อยซื้อใหม่ เพราะว่า เดี๋ยวเราก็ตังค์จะเยอะแล้วเห็นไหมตังค์เราพุ่งมาจะ20,000แล้วเนี่ยแป๊บเดียวเอง เดี๋ยวค่อยซื้อใหม่ เดี๋ยวเราคงจะหมดปัญหาเรื่องตังค์ไม่พอแล้ว มับ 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 หายจากช่อง เอาแต่ไม่ทัน โอเค โอเคอันนี้แหละเอาเปิดโหมดป้องกันไว้ให้มันกล้าเข้ามาให้มันเข้ามาเลย แล้วก็นิ่งนอนใจไม่ได้สักเท่าไหร่นะ แบตเตอรี่สัก2ก้อน ติดติดติด แล้วก็วาง วาง ติดฮิวให้มันทั่วไปหมดเลย อย่าให้มันทำลายระบบแร่เราได้ นี่ สิ้นเปลืองไปหน่อยแต่ก็คุ้มค่า โอเคปะ แล้วก็กลับส่วนในพวกแร่แบบนี้เนี่ยนะ เดี๋ยวค่อยเอา ที่ขุดแร่ของ GeoCorp มาใช้ก่อนอื่นเลย ศัตรูเยอะเกินไป ไม่ดีแน่ มา ตายอ้าว ตู้ตายอย่ามาเลยคันแค่นี้เนี่ย เปลืองกระสุนรู้ไหมเนี่ยลูกปืนมัน infinity นี่หว่า เปลืองยังไงเนี่ย แปลกๆนะเนี่ยเอาละต่อไปเรามาที่บ้านเราตอนนี้เรายึดที่นี่เป็นบ้านแล้วนะทำอะไรนะอ๋อ ใช่แล้วเอามาขายคันใหญ่เลี้ยวยาก เลี้ยวยาก ใครมาอีกแล้ว ทำลายแร่เขียวนะเว้ย แตกไปแล้ว ทำลายเองนี่หว่าแร่เขียว เราเป็นคนทำลายมันเอง เอาแตก ชืบจอดโอ้ อย่าดึงแรงอย่าดึงแรงเย็นเย็น ต่อไปตั้งที่ร้านค้า อ้าว เดี๋ยว นี่ไงนี่ไง เอามาด้วย ยึดมา นี่อะไร ยึดมา ยึดมา โอเค นี่ไง เราลืมเก็บมาได้ยังไงเนี่ยของสำคัญเนี่ย ต่อไปซื้อเครื่องขุดแร่ของ GeoCorp โอ้โห เครื่องละ 5,000 เนี่ย นะเครื่องละ400 ครึ่งหมื่นเลยเนี่ย มีกี่ก้อนนะ 2 3 4 5 6 6 ก้อน 1 2 3 4 5 6 โอ้โห พอดีเป๊ะ ส่วนเครื่องกลั่นนี่มีอยู่ กี่เครื่องนะ เครื่องกลั่นมีอยู่เครื่อง อุ้ย 7 เครื่องเลย แหมสบายสบายแล้วทีนี้ ตังเหลือ 4,000 ซื้อที่ดูดแร่ โอเค และก็ไป เฮ้ย นี่ไงแร่เป็นกระจุกกระจุกเนี่ย ได้เลยเนี่ย เอา โอเค 4 ก้อน 4 กอง ตั้งก่อน ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวตั้งที่ขาย ที่ขายนี่ใช้เป็นอะไรดีวะ มันมีสายพานลำเลียงไหมเนี่ย อันนี้น่าจะไม่มีสายพานลำเลียง ถ้างั้นเราก็ ใช้เป็นของ GSO เลยแล้วกันสำหรับที่ขาย